ครับสวัสดีชาวแก๊ง cabal ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ MamMoth YTJ ครับ จากที่ผมทำคลิปไว้คลิปหนึ่งนะครับ ที่ลงดัน 130 นะครับ 400 รอบ แล้วมีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มานะครับเฮ้ยพี่ถ้าอยากได้เจาะนะพี่ต้องไปดัน 105 ครับ เจาะ medium ตกแทบจะการันตีเลย 50 รอบต่อ 1 เม็ดย้ำนะครับ 50 รอบต่อ 1 เม็ดนะครับพอผมเห็นคอมเมนต์นะครับผมก็เฮ้ยจริงเหรอวะแน่นะ ผมก็เลยลองจัดเลยครับในวันนี้นะจากที่ผมนั่งทบทวนอยู่นานนะครับ ผมก็คิดว่า เอ้ย ผมจะลงเท่าไหร่ดีวะ ดูทรงแล้วถ้ามัน 50 รอบต่อ 1 เม็ดนะครับ ผมก็อยากได้หลายๆเม็ดนะ ถ้าเกิดเป็นจริงอย่างที่เพื่อนๆนะครับ ที่คอมเมนต์ไว้นะครับ 50 รอบการันตี 1 เม็ดเขาบอกว่าแทบจะการันตีนะครับ ไม่ได้บอกว่าการันตีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ คลิปนี้ผมก็จะลงไปจำนวน 500 รอบนะครับ ถ้าเกิดได้ถึง 5 เม็ดนะ อันนี้ถือว่าเกือบจะการันตีจริงๆ อย่างที่เขาว่าเลยนะเอาจริงๆนะครับ แค่คิดนี่ผมก็ใจสั่นแล้วนะ 500 รอบเหี้ยเอ้ยโอเคครับผมคิดว่าทุกคนก็คงสงสัยอ่ะเอ้ยมันจริงหรือเปล่าวะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเป็นหนูทดลองให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันได้จริงๆหรือเปล่าสำหรับดันที่ผมจะคราฟนะครับ ก็จะเป็นดัน 105 นะครับ อย่างที่บอกไปเลยนะครับ เป็นดันตัวนี้นะครับ ก็เป็นดันวัว 105 นะครับ เขาวัวของที่ใช้คราฟนะครับ ก็จะเป็นไอ้ตัวนี้เลยนะครับ ทั้งหมด 500 อันนะครับ ส่วนหินอันนี้ที่ใช้ครับใช้ 4 ก้อนต่อ 1 อันนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะ ราคาค่อนข้างถูกอยู่นะครับ ตอนนี้อันละ 19 เจมนะครับ ถือว่า 500 รอบนี่ไม่เกินกำลังผมนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ผมอยากทดลองให้ทุกคนได้ดูว่าแทบจะการันตี 50 รอบต่อ 1 เม็ดหินเจาะมีเดียมเนี่ยจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่าวะถ้าอันละ 19 เจมนะครับสำหรับ 500 รอบเนี่ย เราก็จะใช้เงินอยู่ที่ 9,500 เจมนะครับ ถือว่าต้นทุนไม่สูงมากนะครับในคลิปนี้ โอเคนะครับ เราซื้อกันไปเลย แล้วตอนนี้ผมก็ซื้อครบเป็นจำนวน 500 ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็ไปคราฟนะครับ เดี๋ยวเราไปคราฟแล้วก็ไปลงดันกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้คราฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ อีกแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเราเจอกันครับ ไปครับลุย เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ลงจำนวน 500 รอบครบเป็นที่เรียบร้อยครับ จากที่ดูด้วยตาเปล่านะครับ ก็ถือว่าอาจจะมีกำไรนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ หรืออาจจะขาดทุนด้วยก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะตอนนี้หินค่อนข้างถูกนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าตรงนี้นะครับว่าเป็นมอไซค์นะครับ เป็น1คันนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่เล่นมานะครับ จนเปิดโซฟ ตั้งแต่เล่นจนเปิดเซิร์ฟนะครับ แล้วก็เซิร์ฟก็ใกล้แล้ว เอ้ยไม่ใช่นะ เซิร์ฟก็มีระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ผมก็ได้มอเตอร์ไซค์มา1คันนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมตั้งใจไว้นะครับ ก็สำเร็จแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้มอเตอร์ไซค์แบบแพงๆเท่าไหร่นะครับ เป็นแค่บูเนาะ แต่ก็ยังดีนะครับที่มันตกมาให้ผม1คันนะครับในคลิปนี้ โอ้โห รู้สึกว่าดีใจมากครับ นานๆทีนะครับจะเห็นมอเตอร์ไซค์คือไม่เคยได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ จากที่มีพี่คนหนึ่งนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับว่าดัน105นะครับการันตี50รอบ ไม่ใช่การันตีนะครับ เกือบการันตีนะครับคอมเมนต์ไว้ประมาณนี้นะครับ50รอบนะครับ เกือบจะได้ทุกเม็ดเลยนะครับ ทุกๆ50รอบ แต่ผมลงไปจำนวน500รอบครับ ทุกคนมาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ก้อนนะครับ เจาะ อันนี้ผมพูดถึงเจาะนะครับ เจาะมีเดียมนะครับ จริงๆราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ผมก็อยากลองอ่ะว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ ไปครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกคุมพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีราคาอะไรมากมาย แล้วก็หลักๆเลยนะครับ จะเป็นพวกสร้อยแหวนเงินทองนะครับ เยอะมากนะครับ ตรงนี้ผมขายทิ้งไปย่อยทิ้งทั้งอะไรแต่อะไรเยอะแยะแล้วมันก็ยังเยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูราคาถ้าเกิดราคาเกิน100นะครับ ก็ประมาณสัก90 100นะครับ ก็จะบวกเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นราคายิบย่อยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้บวกเข้าไปด้วยนะครับ โอเคครับ เจาะเนาะ เจาะอยู่ไหนวะโอเคเจาะนะครับ เจาะผมได้มา1อันนะครับ เป็นเจาะมีเดียมนะครับ ก็500รอบได้1อันนะครับ ทุกคนก็ลองไปคิดดูนะครับ ว่าเราควรจะใช้มันหรือเปล่านะครับ ดันนี้ แต่เราไปดูราคาดีกว่าราคาที่เราได้มานะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกหินแดงนะครับ อัปเกรดแดงนะครับ ก็จำนวนเยอะอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกรูนอินนะครับ ราคาก็ไม่ได้เยอะมากตอนนี้ แล้วก็จะเป็นหินอวบนะครับ เป็นหินอวบของขั้นไฮเนี่ย แล้วก็พวกเข็มขัดพวกอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีพวกแหวนนะครับ แหวนตรงนี้มันก็ได้มาทั้งหมด 12 อันนะครับ แต่ราคามันไม่ค่อย work แล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะคุ้มนะครับ ใครลงดัน105เนี่ย เพราะราคามันไม่ได้แพงนะ เมื่อก่อนนี่ก็ไม่ได้แพงนะครับ อาจจะ 10 อันนี้ก็ถ้าเกิดอันละพันกว่าก็หมื่นกว่าแล้วใช่ไหมไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ ว่าทั้งหมดเราได้จำนวนมาเท่าไหร่นะครับสำหรับหินแดงนะครับ เราได้มาทั้งหมด 823 ก้อนนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้โหค่อนข้างถูกมากนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ผมตีไป10 gem แล้วกันนะครับ10 gem คูณ800เท่าไหร่วะ เฉพาะหินแดงเราได้ไป 8,230 gem แล้วครับ แล้วก็จะเป็นหินอวบนะครับ หินอวบเราได้มากี่ก้อน หินอวบเราได้มา 441 ก้อนนะครับ เราไปดูราคากันนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างถูกมาก ตอนนี้ก็อันละ5 gem ครับ หินอวบเราได้ไปทั้งหมด 2,205 gem ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นรูนอินนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีราคาหรือเปล่า ตอนนี้อยู่อันละ 70 gem ครับ เรามีทั้งหมด 11 อันครับ รูนอินเราได้ไป 770 gem ครับ ต่อไปจะเป็นเข็มขัดนะครับ เราได้มา 8 อันแล้วบวกไป 240 gem ครับเดี๋ยวผมขอบวกไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงแล้วกันครับ ตอนบวกเสร็จ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็บวกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราลบภาษีแล้วนะครับ เราจะได้จำนวน gem อยู่ที่ 16,352 เจมครับทุกคน ต้นทุนเราอยู่ที่ 9,500 เจมครับสำหรับคลิปนี้นะครับในดัน105จำนวน 500 รอบนะครับเราได้กำไรอยู่ที่ 6,852 เจมครับทุกคนถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะครับเอาจริงๆเพราะว่าจำนวนดันที่เราลงก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังถือว่าได้กำไรนะครับยังได้มอไซค์มาคันหนึ่งอันนี้ผมก็ดีใจแหละถึงอาจจะไม่ได้กำไรมากมายนะครับก็เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้บวกเจาะไปโอเคครับรอบนี้นะครับแล้วบวกเจาะมีเดียมเป็นเพิ่มนะครับเราจะได้อยู่ที่ 9,252 เจมครับทุกคนอันนี้เป็นกำไรของเรานะครับสำหรับดัน105 500 รอบครับก็ได้เจาะมา1อันนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะบางคนนะครับอาจจะดวงไม่เหมือนกันนะครับคือที่เขาลงอาจจะได้จริงๆนะครับ 50-60 รอบก็อาจจะได้เจาะจริงๆก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของคนด้วยนะครับแต่ละคนมันก็ได้ไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ไม่ได้อะไรเลยก็มีนะครับอันนี้ก็ต้องไปลองกันเอาเองนะครับแต่ข้อเสียของมันนะครับคือมันได้กำไรจากเจมก็จริงนะครับดันนี้แต่ปัญหาของมันนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับเงินตรงนี้นะครับผมหายไปเยอะมากนะครับประมาณสักเกือบ100ได้เลยเกือบ 100M ได้นะครับมันค่อนข้างเยอะมากนะครับมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับถ้าเกิดลงแล้วมันเสียดันตรงนี้เยอะมากผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับอาจจะเป็นลงดันอื่นคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นบอลส้มนะครับเพราะว่าบอลส้มเนี่ยมันได้เงินเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วมันออโต้ได้ยาวๆนะครับอาจจะลงบอลส้มสัก500รอบนะครับคลิปหน้าก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้ทั้งเจาะแล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้ทั้งกำไรนะครับก็อยากจะขอแจกอีก 5,000 เจมนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับ1คนเท่านั้นนะครับทักมาหาผมคนแรกเท่านั้นนะครับแค่แคปหน้าจอนะครับกดติดตามช่อง Facebook ผมนะครับแล้วก็ YouTube ผมนะครับแค่นี้ก็พอนะครับสำหรับลิงก์ยู สำหรับลิงก์ยู <laughs> สำหรับลิงก์ Facebook นะครับก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับเวลาลงคลิปผมก็จะแจ้งหน้า Facebook ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมไปลงดัน105กันนะครับ โอเคครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันครับสวัสดีครับทุกคน